สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก พ่วงแม่ลูกกระบะดำนะครับ ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ หัวซีรีส์เจ็ดนะครับเป็นรถจดประกอบนะครับ เครื่องยนต์แรงๆนะครับสามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับ อี สิบสาม สภาพพร้อมใช้นะครับ กระบะยาวหกเมตรแปดสิบนะครับตัวแม่ตัวลูกเจ็ดเมตรนะครับ สวยๆนะครับ เป็นหัวซีรีส์เจ็ดนะครับ ภายในครบๆนะครับแอร์เย็นนะครับเฟอร์นิเจอร์ภายในสวยๆหรูๆนะครับ ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดนะครับ สิบสองล้อนะครับตัวแม่ตัวลูกก็สิบสองล้อนะครับยาวเจ็ดเมตร สามร้อยแปดสิบแรงม้าเทอร์โบอินเตอร์ กำลังเหลือๆนะครับ ท่านที่ชอบรถใหญ่และรถแรงนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับเครื่องยนต์สามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับ สองเพลาช่วงล่างใหญ่ แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ แม่ลูกกระบะดำครับ สวยๆนะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่งนะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับโทรได้ทั้งสองเบอร์นะครับ นี่เลยครับแม่ลูกลายเดียวกันตัวลูกยาวเจ็ดเมตรนะครับสามเพลาแท้สิบสองเส้นนะครับ ยาง อันนี้ไม่ได้ชุบนะครับมากับหัวจากนอกเลยครับ ชุดชุดแต่งชุดเลสนี้เป็นมากับหัวจากญี่ปุ่นเลยนะครับสวยๆนะครับพร้อมใช้ นี่เลยครับภายในหรูๆนะครับ แปดเกียร์ครับ เป็นเกียร์อีตันหรือบางท่านอาจจะเรียกเกียร์ฟูลเลอร์นะครับฟูลเลอร์ได ตัวนี้เข้าไล่ได้นะครับขึ้นเขาได้สบายเลยครับสองเพลา แปดเกียร์นะครับแรงๆนะครับสามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับภายในสวยๆแอร์เย็นนะครับ สนใจก็มาดูรถนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรือลูกค้าอยากจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ รายละเอียดโดยรวมก็ add ไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาก็ได้ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวรถแม่ลูกเช็คไว้พร้อมใช้นะครับ นี่เลยครับหัววาวๆครับ โครเมียมวาวๆสวยๆเลยครับ ราคาเปิดขายกันอยู่ที่หนึ่งล้าน สามแสนเก้าหมื่นนะครับ ต่อรองได้นะครับ แม่ลูกเปิดขายกันอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นนะครับ ต่อรองได้นะครับ นี่เลยครับ รูปทรงแบบสวยๆนะครับ แม่สิบสองล้อลูกก็สิบสองล้อนะครับ ลูกยาวเจ็ดเมตร แม่ยาวหกเมตรแปดสิบนะครับ ไปใช้งานได้เลยครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับ สนใจก็มาดูรถได้นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์หรือสดก็ได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ก็ได้นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอ